ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบขึ้นจาก ธาตุ ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบ มีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคอง ดูแล ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้อยู่ในสภาวะปกติ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นทานศีลสมาธิ ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทานศีลสมาธิปกติ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสภาวะที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ หมายถึงละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงปกติ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ดูแลรักษาประคับประคองหล่อเลี้ยง ตัวเองซึ่งกันและกันให้รับ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นยังอยู่ อย่างสงบร่มเย็น เป็นสุข รู้เห็น ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ทุกธรรม เพื่อการปรับปรุงพัฒนา หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโครงสร้างที่เป็นท่อทาน ทั้งระดับละเอียด ระดับหยาบ ดังตัวอย่างร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ส่วนหยาบธาตุหยาบ เป็นโครงสร้างของท่อ เพื่อให้เกิดการไหลเวียน ของที่เป็นประโยชน์ ที่จะสร้างเสริม ให้ร่างกาย ดำรงอยู่ เจริญรุ่งเรือง ยั่งยืน ทำหน้าที่ของ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดทุกธรรม รุกเข้าหาธรรมกิเลสเพื่อให้ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงเกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไหลเวียน อยู่ใน ร่างกาย ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ อยู่ในส่วนละเอียด ของร่างกายท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ประกอบขึ้นจาก ธาตุส่วนละเอียด ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุที่ละเอียด วิญญาณธาตุที่ละเอียด ธาตุที่ละเอียด ซ้อนทับ ธาตุส่วนหยาบได้การ ไหลเวียนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนไปตามธาตุ ส่วนละเอียด ทั้งส่วนหยาบ ธาตุส่วนละเอียด ที่ซ้อนทับ ธาตุส่วนหยาบ ขยายขอบเขตกว้างขวาง ไปตามการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปตามการรวบรวมรักษาธาตุ ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เกิดการขยาย ขนาดขอบเขตธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบาน กว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ กว้างขวาง ที่สามารถ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ตลอด ได้ธาตุ ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ที่เป็นส่วน ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประกอบกัน เป็นส่วน ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมทุกธรรม อย่างปลอดภัยไม่ประมาท ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขต กว้างขวาง รวมกันอยู่ในแต่ละที่ เพื่อให้มีจำนวนปริมาณ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ที่มากกว่าธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงทุกธรรมเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา กิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวงท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง หลอกลวงปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยม ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้แต่ละส่วน มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่รวมกันน้อย ให้น้อยกว่า ธรรมกิเลส เพื่อให้ธรรมกิเลส เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆธรรมกิเลสรวบรวมรักษา ธรรมกิเลสให้มีมากกว่าบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในแต่ละที่ สามารถเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปเป็นกิเลสใหม่ๆ ได้อยู่ตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้รวบรวมรักษาเฉพาะ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในแต่ละที่ ให้มีจำนวนมีปริมาณ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมากกว่ากิเลส เพื่อปรับปรุงให้กิเลสเกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านอดทน อดทนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ สร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตร ชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ชุมชนสังคม ประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เพิ่มจำนวนปริมาณ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงความเป็นยังอยู่ ที่รู้เห็น ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ปรับปรุงการดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ถูกหลอกลวงจากกิเลส ที่พัฒนาปรับปรุงสร้างความละเอียดของตัวเองอยู่ตลอด เพื่อปิดบังหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยม ไม่ให้รับรู้ ถึงแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส การดำเนินไป ของกิเลสเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นโอกาสให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิด ทำกิเลสเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านรับรู้ ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา อยู่เป็นปกติ ดำรงรักษาปกติ ให้สามารถ มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ท่ามกลาง การเบียดเบียน เปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ทำหน้าที่ที่แท้จริง ของตัวเอง ที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเครื่องจักร ละเอียดพลังงานละเอียด ที่มีความละเอียดกว่าธาตุทั้งหมด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นยังอยู่ที่เป็นปกติ ที่ปฏิบัติ กับชีวิตเป็นยังอยู่ตลอดเวลา ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด อยู่อย่างมักน้อย สันโดษ รวบรวมรักษา เฉพาะ ส่วน ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่หลอกลวงสร้างโครงสร้างกทมขอ ที่ใช้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกิเลสสร้างโครงสร้างกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดซากท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังตัวอย่าง ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นซากของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียนของกิเลส ทำให้กิเลส ยึดพื้นที่การไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของถูกหลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส หนาแน่นเพิ่มมากขึ้น สร้างโครงสร้างกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของเพิ่มมากขึ้น เกิดการไหลเวียน ทำกิเลสเพิ่มมากขึ้น หลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลส ปิดบังไม่ให้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รู้จักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ ชีวิตเป็นยังอยู่ในสภาพไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักประมาณในตัวเอง อยู่อย่างไม่มักน้อยไม่สันโดษ ถูกกิเลสหลอกลวงให้รวบรวม รักษาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ซึ่งเป็นสภาพที่ไม่มักน้อยไม่สันโดษ เป็นสภาพ ที่เกิดการแก่งแย่ง ทำร้าย ตัวเองซึ่งกันและกัน ดังตัวอย่างคนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกหลอกลวงว่า ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกกิเลส ทำให้อยู่ในสภาพ ทำร้าย ตัวเอง ทำร้ายซึ่งกันและกัน เพื่อทำให้เกิดเป็น ซาก คนสัตว์สิ่งของ เพิ่มมากขึ้น รวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ จากการหลอกลวงของกิเลส ว่าเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มีค่ามีราคามาก แท้จริงแล้วเป็นวิบัติ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นภัยพิบัติ เป็นการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ปรับปรุงพัฒนา แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสทั้งหมด ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ